ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับน้องแหม่มคุณหมี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่เจอ
อ่า
ถามบ่อยค่ะ ลูกค้าถามมา
ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะถามเหมือนเดิมให้พี่ต้นเป็นคนตอบเนาะ หนูก็
เออ
จดมาคร่าวๆ มีประมาณ 3-4 ข้อค่ะ
จริงๆอ่ะถ่ายไปแล้วพี่ๆเมื่อกี้
อ่า
ลืมเปิดไมค์โอ้สบายเลยพี่ๆ20 นาที เอาใหม่เอาใหม่น้องแหม่มไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
เดี๋ยวคำถามข้อที่1นะคะคำถาม
เดี๋ยวดิเอานี่ก่อนคลิปนี้ อะไรวะลืมเลยคราวนี้ลวนหมดเลยครับพี่ๆแจกเสื้อแจกเสื้อ
ทำไมนะ โอเค คลิปนี้เราจะมาแจกเสื้อตอนท้ายคลิป
เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับพี่ๆเดี๋ยวเอา คำถามก่อนน้องแหม่ม
ค่ะ
มีอยู่กี่ข้อไม่รู้
คำถามมีอยู่4 ข้อ
3-4 ข้อนะ
ใช่ค่ะ
พี่ๆครับเดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อคำถามพวกนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆท่านใดก็นะอ่ะว่าเลยน้องแหม่ม
โอเค ค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ กระทะผ่าหรือ ไม่ผ่าดีกว่า ใช้แบบกระทะผ่าหรือว่าเป็นล้อเดิมของศูนย์เนี่ยดีกว่ากัน แบบไหนดีกว่ากัน
อันนี้คำถามแบบนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่นะน้องแหม่มเนาะข้อดีข้อเสียของกระทะผ่า ข้อดีข้อเสียของ ล้อเดิมละกันนะครับ
ล้อเดิม
เอาเริ่มกระทะผ่าก่อนนะครับพี่ๆกระทะผ่า ข้อดีเห็นหลักๆก็คือหนึ่ง อะไร
หน้ากว้างกว่า หน้ากว้างกว่า แล้วก็บรรทุกหนัก บรรทุกแบบหลายๆตันอ่ะ มันดีกว่า
ข้อดี เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว เด้ไม่มียางใน นะครับพี่ๆเป็นยางเรเดียนนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกมิชลิน
ใช่ไม่มียางใน
XCD2 Bridgestone อะไรพวกนี้นะครับก็ ยางอะไรคุณหมี2อะไรนะ2อะไรนะคุณหมี265 75เอ้ยเท่าไหร่วะ75 R15 ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับซีรีส์ประมาณนี้แหละ นะครับ2 2 2 7 5 2 6 5อะไรเนี่ยแหละนะครับ ก็คือยางที่เขาออกแบบมาบรรทุกกันนะเติมลมได้เป็น100 ปอนด์อ่ะ นะครับก็คือข้อดีของล้อกระทะผ่าพวกนี้ก็คือหนึ่งไม่มียางในแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับน้องแหม่มแล้วก็หน้าล้อเขาเนี่ย
หน้ากว้าง
จะกว้างนะครับพี่ๆกว้างส่วนใหญ่จะกว้าง8 นิ้ว8 นิ้วกว่า8
ใช่
นิ้วนะถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็จะกว้างกว่า
ล้อ
ของเดิมใช่ไหมน้องแหม่มจะกว้างกว่าเนาะ
ใช่กว้างกว่าใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ เอาว่าที่มันควรจะเป็นหน้ายางใหญ่กินเนื้อถนนได้เยอะก็น่าจะทรงตัวได้ดีกว่านะครับพี่ๆแล้วล้อเขาจะเล็กกว่านะมันจะเตี้ยกว่าน้องแหม่มนะมันจะเตี้ยกว่าล้อเดิมนะครับมันก็เหมือนว่ามัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ สามารถบรรทุกมันดูบรรทุกได้ ใช่มันได้หลายตัน
ก็คือ ตามพี่ๆเขาบอกกันมาว่ามันจะ วิ่งได้ดีกว่าไม่ร่อนไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ที่พี่ๆเขาพูดมา
ใช่ค่ะ ไม่ร่อนไม่ร่อน ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ แล้วก็ข้อเสียล่ะมีไหม ข้อเสียที่ผมเห็นหลักๆก็คือเรื่องของคุณภาพ
มันมีหลายเกรดหลายราคาไงคะใช่
ว งกระทะใช่ไหมน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
คือที่ผมเจอเนี่ยมันมีตั้งแต่
ราคาหลักพัน
ไม่ถึงพันอะ
อือหือ
ไม่ถึงพันคือ900 1,000อย่างเงี้ย
ต่อวงนะคะที่ไม่ถึงพัน
ต่อวงต่อวงนะครับจนถึงวงละ 4-5 พัน 6,000 7,000 นะครับ
ก็มี
คือผมก็เลยมองว่าอย่างนี้นะครับพี่ๆคือล้อที่มันถูกมากๆเนี่ย ราคามันถูกกับน้องแหม่มมัน
ค่ะ
คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ900อ่ะกับ 7,000อ่ะมันคงไม่ได้เอาเหล็กแบบเดียวมาทำหรอกมันต้องคนละอย่างกันอ่ะแต่คราวนี้ว่าเราไม่รู้ว่าอันไหนมันดีไง
ใช่ มันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้จริงอาจจะสั้นล่ะค่ะ
นะครับ มัน
ใช่
ผมยัง เนี่ยครับเป็นข้อติของผมนิดนึงของเรื่องกระทะผ่าก็คือข้อนี้ครับคือผมยังมองว่า นะขอโทษนะครับพี่ๆยังมองว่า กระทะเนี่ยมันยังคุณภาพมันยัง ไม่ร้อยทุกอันนะน้องแหม่มบางอันที่ราคาถูกเกินไปเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ส่วน
3-4 พันจริงก็พอใช้นะคะราคาประมาณ 3-4 พัน
2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเค
ใช่ 2,000 ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าของถูกไม่ดีนะครับแต่ผมมองว่าที่ผมเห็นเลยอ่ะบางอันงานมัน ขอบลงขอบรูน็อตมันไม่ work ครับพี่ๆนะ ผมพูดแบบนี้นะแล้วก็ ข้อดี ของล้อศูนย์นะน้องแหม่ม
ค่ะ
ล้อศูนย์อันนี้จะ เท้าความนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็น พี่ๆถามมาเยอะ ล้อศูนย์เนี่ยข้อดีนะถ้าถามผมเลยนะ หลักๆเลยผมว่าผมเชื่อใจ
วิศวะ คนออกแบบมา
<laughs> ผมเชื่อใจในคุณภาพของล้อศูนย์บริการนะครับ ความแข็งแรงเนี่ยผมว่าดีกว่าละเอาในความคิดผมว่าดีกว่าแล้วผมว่าแข็งแรงกว่าทนทานกว่าแน่ๆล่ะ นะครับแล้วก็ คือวิศวกรเขาออกแบบมานะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายนะครับพี่ๆล้อหนึ่งวงเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขานึกจะเฮ้ยหยิบมาใส่ไม่ใช่นะครับเขาต้องมีการคำนวณว่ารถบรรทุกเท่านี้ล้อแบบนี้รับน้ำหนักได้แบบนี้โอเคไหมนะครับ คือผมยังมองว่า มันน่าจะโอเคนะครับส่วนเรื่องที่พี่ๆเขาพูดกันว่า ล้อเดิมล่อน บรรทุกไม่ดี อันนี้ส่วนตัวผมขับผมไม่เจอ นะครับ แต่มันก็อย่างว่าครับ ฉันได้ฉันนั้นนะพี่ๆนะ ข้าวจานเดียวกันคนนี้กินว่าเปรี้ยว คนนี้กินว่าเค็มอีกคนกินว่าเผ็ด ต่างคนต่างแบบกันนะครับผมขับผมมองว่าเอ้ยโอเค
แล้ว
work แต่พี่มาขับพี่บอกเอ้ย ร่อนว่ะต้น พูดยากนะ
มันแล้วแต่ความชอบ
ไอ้คำว่าร่อนของพี่กับร่อนของผมมันไม่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนว่า อะไรอ่ะมันไม่เหมือนว่ากินพริกเผ็ดแน่นอนมันอันนี้มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมและกันที่ผมบอกพี่ๆว่าประมาณเนี้ยข้อเสียของล้อผ่าข้อเสียของล้อเดิมข้อดีของล้อเดิมข้อดีของล้อผ่านะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับพี่ๆที่เหลือก็
แล้วแต่ดุลพินิจเลยว่าจะใช้แบบไหนมันแล้วแต่ความชอบ
<laughs> แล้วแต่พี่คิดเอาเองนะครับอันนี้ที่พี่ๆถามผมผมตอบแบบนี้นะครับถ้ามาถามหน้าร้านผมก็ตอบแบบนี้แหละนะอ่ะโอเคน้องแหม่ม
ค่ะ โอเค แล้วก็มาข้อที่สองค่ะกระบะไม้กับกระบะเหล็กน่ะเลือกควรเลือกใช้แบบไหนแบบไหนดีกว่ากัน
ควรเลือกใช้แบบไหน
ใช่
คือถ้าตอนนี้ถ้าจะต่อใหม่มันไม่มีแล้วกระบะไม้พี่ๆเอาง่ายๆเลยไม่น่าจะหาได้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าหาไม่ได้มันมีแต่ว่าน้อยครับที่จะทำ ช่างก็ไม่ค่อยมีแหละครับที่ว่าจะทำกระบะไม้
มันยุ่งยากกว่ากระบะเหล็กเนาะ
ใช่ใช่น้องแหม่มยุ่งยากกว่าแพงกว่าด้วยนะทำไปเล่นไปไม้เดี๋ยวนี้ไม่ถูกนะครับพี่ๆ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ กระบะเหล็กแป๊บ แป๊บเดียว
แล้วไม้เนี่ย ก็ไม่ใช่จะได้ดีแล้วนะเดี๋ยวนี้ ผม
ไม้ผุง่าย
มันหาดีได้ยากพอสมควรนะครับพี่ๆ
ค่ะ
ส่วนกระบะเหล็กเนี่ยที่นิยมทุกวันนี้คือหนึ่งเลยมันต่อง่ายครับ มันง่ายมันไวมันทนทานแข็งแรง
ใช่
ส่วนกระบะไม้เนี่ยมัน คือที่ผมเจอมารถ 2-3 ปีถ้าจอดตากแดดตากลมเนี่ยเอาผุแน่นอนครับ
ผุใช่
ผุบ้างแตกบ้างอะไรบ้างถ้าพี่ๆมีพื้นไม้นะถ้าอยากจะใช้ก็ยาวๆก็ปูพื้นเหล็ก
ใช่ แต่บางคนก็ไม่ชอบนะบอกว่ากระบะเหล็กมันหนัก
ใช่ข้อเสียของกระบะเหล็กก็ตรงนั้นแหละน้องแหม่ม
ใช่ คือมันแค่หนักใช่ค่ะ
คือมันหนักนะครับพี่ๆมันหนักจริงครับมันหนักกว่ากระบะไม้
ใช่ เป็นล็อกเป็น
บางใบนี่หนักกว่า
โอ๊ย
200-300 โลนะครับพี่ๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
กระบะไม้เนี่ยมันได้เบาครับสำหรับรถที่พี่ๆอยากจะชั่งผ่านก็คือ รถห้างกระบะไม้เนี่ยพี่กลับไปชั่งได้เลยครับ2 ตัน 1ไม่เกิน
ผ่าน
ผ่านแน่นอนใช่ไหมน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
ชั่งบ่อยใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดกระบะเหล็กเนี่ยได้ลุ้นทุกคันนะครับพี่ๆ
กระบะเหล็กเนี่ย ได้ลุ้น ได้เก่งกันตลอด
<laughs> กระบะเหล็กจะได้ลุ้นทุกคันครับเพราะหนักกว่าจริงครับ
หนัก
นะครับก็ อันนี้ก็ผ่านไปเนาะเรื่องกระบะ
โอเคค่ะ
ครับ
ต่อไปข้อที่3นะคะรถเป็นลักษณะของรถค่ะระหว่างรถคอกนะคะกับรถตู้บรรทุกแตกต่างกันยังไง คอกกับตู้บรรทุก
คำถามนี้ก็
เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาสับสนไงเขาจำเป็นอันเดียวกันไปเลย
ก็
ให้พี่ต้นอธิบาย
อันนี้ก็ตอบแบบอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆรถบรรทุก4 ล้อเราเนี่ย ถ้าที่มีนะน้องแหม่มนะถ้าที่พี่นึกออกนะหนึ่งเลยคือกระบะบรรทุก
ค่ะ กระบะบรรทุก
แค่นี้เลยนะพี่ๆกระบะบรรทุกเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยเดี๋ยวผมใส่รูปไปในคำพูดผม
ว่าเป็นยังไงใช่
หนึ่งเลยนะครับกระบะบรรทุก
กระบะบรรทุก
นะครับสอง กระบะบรรทุกเหมือนกันแต่มีวงเล็บนะ
เสริมข้าง
เสริมข้างนะครับพี่ๆมีเสริมข้างเข้ามาเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูว่าเอ๊ะเป็นยังไง
เสริมข้าง เสริมข้างเป็นยังไง
อันเนี้ยคือภาษาที่เขาเรียกในขนส่งใช่ไหม
ในกรมขนส่งใช่ค่ะ
เสริมข้างแต่จริงๆถ้าภาษาเราเนี่ยเข้าใจกันเนี่ย
ก็รถมีคอกนั่นแหละ
มีคอกมีคอกใช่ครับมีคอกใช่เลย
<laughs> มีคอก ใช่
ครับ3กระบะบรรทุกอีกนะ
ค่ะ
มีหลังคา มีข้างทึบ มียันประตูเปิดปิดด้านหลังอ่ะพี่ๆเขาลงกันอ่ะ
ใช่
มันลงได้นะครับแต่ถามว่ามัน
เขาแจกแจงเป็นหัวข้อนะคะ
ลงได้หมดนะครับ
ใช่
มันลงได้หมดนะครับแล้วก็4เนี่ย
เป็นตู้บรรทุก
อะไรวะ
ตู้บรรทุก
ตู้บรรทุกครับพี่ๆผมพูดแล้วเริ่มเบลอร์ครับ
เป็นตู้บรรทุก
ตู้บรรทุกนะครับตู้บรรทุกเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่ๆเป็นพื้นเสร็จปุ๊บกั้นข้างขึ้นไปปิดข้างบนเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับเรียกตู้บรรทุกใช่ไหมน้องแหม่ม
ตู้ทึบ ทึบ จะทึบเลยใช่ตู้บรรทุกคือมันจะทึบเลยเหมือนอย่างเมื่อกี้ลูกค้า
ก็ พี่ๆคิดง่ายๆมันเป็นกล่องเลยเป็นกล่องขึ้นไปเลย
ใช่ เป็นกล่อง อันนั้นเขาเรียกตู้บรรทุกค่ะ
แล้วเขาจะลงว่าตู้บรรทุกเลยนะ
ตู้บรรทุกใช่
ไม่มีกระบะตู้บรรทุกไม่มีนะ
ไม่มีกระบะ ใช่ค่ะ
พี่ๆบางคนบอกรถผมจดกระบะตู้บรรทุกไม่มีนะครับ
ไม่มี
ตู้ก็ตู้เลยกระบะเสริมก็กระบะนะครับจะเสริมอะไรก็ว่าไป
ตู้ก็ตู้
นะครับอันนี้ลักษณะรถคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแทรกรูปให้ดูนะ
ค่ะ โอเคจะได้แทรกดูจะได้แยกออกว่าแบบไหนเป็นแบบไหนเพราะลูกค้างงกันเยอะมาก
โอเค บางท่านที่รู้แล้วไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับ
ใช่ มีคนไม่รู้นะคะอย่างเมื่อใช่เมื่อกี้มาถามว่ารถคอกคันนั้นราคาเท่าไหร่มันไม่ใช่คอกนะมันคือตู้บรรทุกไง
ใช่ ครับ
<laughs>
คืออันเนี้ยสำหรับพี่ๆที่รู้แล้วนะครับก็จะเอ้ย
ตอบค่ะ
ต้นทำอะไรวะเนี่ยมันได้อะไรไหม
อืม
ไม่ใช่ครับพี่ที่รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ
เราอยู่อย่างเงี้ยมันมีลูกค้า walk in มาถามเยอะเราเจอหลายคำถาม
ใช่ ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้เนี่ย
มากๆใช่
เขาไม่รู้เลยนะครับ
เขาไม่รู้เลย
เขาศูนย์เลยนะครับเหมือนผมอ่ะ ทำกับข้าวไม่เป็นผมศูนย์เลยนะพี่ๆใส่พริกใส่อะไรก่อนไม่รู้นะครับ
ใช่ อันนี้เรา
อันนี้มันแต่ละ
ถามตอบสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลแล้วกันนะ
ใช่มันน้องแหม่มต้องพูดอย่างนี้นะสำหรับน้องแหม่มเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้แล้วเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้นะครับพี่ต้นเสริมข้างคืออะไรอย่างเงี้ย
ก็งงอยู่
คืออย่างนี้นะครับเราทำคลิปสำหรับ พี่ๆที่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
นะครับจะได้เป็นความรู้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ โอเคต่อไปจะเป็น ลักษณะข้างรถนะคะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองที่มันเรืองแสงอะค่ะลูกค้าบางคนถามว่า จำเป็นต้องติดไหมหรือว่าไม่ต้องติดก็ได้ อืม
เข้าใจอันนี้เพราะว่าพวกรถบรรทุกใหญ่ๆเขาติดหมด
ค่ะ
ตามกฎหมายนะครับตามกรมขนส่งเลยนะพี่ๆถ้ารถเป็นป้ายทะเบียนป้ายเล็กนะ
ไปเล็ก
ป้ายเล็กป้ายไม่ติดเวลาเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ สติกเกอร์เหลืองเนี่ยไม่ต้องติดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวเนาะ
ค่ะใช่ ไม่ต้องติดก็ได้ เพราะว่ามันตรวจผ่าน
ใช่ครับมัน
ตรวจผ่านอยู่แล้ว
ไม่มีผลอะไรนะครับแต่ถามว่าติดผิดไหมไม่ผิดนะครับแต่ถามว่าต้องติดไหม
ค่ะ
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ
ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องติดนะครับมันไม่ได้ใช้นะครับไม่คือใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่คือมันไม่ต้องติดตามกฎหมายเขาไม่ได้บังคับนะครับให้เราติดหรือไม่ติดนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยสวยดีติดได้ไหมติดได้ครับติดได้เพื่อความปลอดภัยจริงๆมันดี
ค่ะ เวลาขับกลางคืนมันเรืองแสงใช่
มันดีนะครับเวลาพี่ๆกลับรถยูเทิร์นเนี่ย
ใช่มันมองเห็น
เห็นมาแต่ไกลเลยล่ะพี่ๆมันไฟมันแวบเลยมันดีครับมันปลอดภัยดีแต่อันนี้ผมทำ คือถามว่าต้องติดไหมเนี่ยไม่ต้อง
ลูกค้าถามว่าต้องติดไหมใช่
ถ้าถามว่าต้องติดไหมเนี่ยต้องตอบคำเดียวเลยว่าไม่ต้องแต่ถ้าถามว่าติดได้ไหมติดได้ครับดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าปลอดภัยดีด้วยนะครับ
อันนี้สำหรับรถที่ป้ายไม่ติดเวลา
แต่ว่า รถที่เป็นป้ายใหญ่เนี่ย
ป้ายใหญ่
ที่เป็นรถบรรทุกเลยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องติดนะครับ ต้องติดทุกคันนะครับติดตอนต่อภาษีเนี่ย
มันมีผลกับการตรวจ
ถ้าพี่ไม่ติดไปเนี่ยเขาไม่ตรวจสภาพให้นะ
ใช
เขาถือว่ารถพี่ไม่ถูกต้องนะต้อง
่ ถือว่ารถไม่ถูกต้อง
มีสติ๊กเกอร์ข้างตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับต้องติดถูกต้องและถ้าเอากันเนียบๆเลยเนี่ย ต้องอะไรอะทับทิมอะน้องแหม่มใช่ไหมที่เราไปเสียเงินมานะรอบที่แล้ว
ใช่ ค่ะ
ต้องมีทับทิมด้วยนะครับผมก็ไม่ทราบนะผมติดติ๊กเกอร์ไว้อย่างดีเลยเอ้าไม่ได้อีกพี่ต้องมีทับทิมอีก
กรมขนส่งเขาระบุมาแบบนี้ว่าต้องติดแบบนี้แบบนี้
แล้วต้องมีไฟมีอะไรอีกนะพี่ๆมันละเอียดอ่อนนะครับไอ้รถบรรทุกเนี่ยมันหลายอย่างนะครับเขาก็ทำเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแหละครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ ค่ะ
<laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้เราก็
<laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้ก็มาถามต่อว่ารถแบบไหนควรติดไม่ควรติดละกันนะคะ
ใช่ใช่อันนี้เราก็ตอบให้นะ
ใช่ค่ะ
จะได้พี่ๆจะได้รู้ว่าเอ้ยไม่ติดก็ไม่ผิดเพราะบางคนเขามีข้อมูลมาว่าไม่ติดไม่ได้นะผิดกฎหมายไม่ผิดนะครับไม่ต้องติดนะครับป้ายเล็กป้ายใหญ่ถึงติดนะครับอ่ะ
ไม่ผิด โอเคหนูก็ทีนี้หนูก็หมดคำถามแล้วลูกค้าถามมาเยอะๆก็มีอยู่4ข้อ
ต่อเลยน้องแมม ที่เรานึกได้ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ใช่ประมาณนี้เดี๋ยวไว้อันนี้แนะนำสำหรับคนท่านที่ไม่รู้แล้วกันนะคะคนที่รู้ก็ ดูหาสาระอย่างอื่นกันแล้วกันแล้วเราก็รู้จักอันนี้บอกสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้นะคะเพราะว่าคนที่ไม่รู้อะเยอะมาก
ใช่ใช่ครับคือเราก็เข้าใจครับว่าบางท่านไม่ทราบข้อมูลอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็พยายามเพราะว่ามีหลายท่านที่น้องแหม่มที่เขาบอกว่าโอ้ ดูคลิปแล้วมีสาระดีมากเลยคือ
ใช่มี ส่วนใหญ่แล้ว 80% feedback กลับมาก็คือชมนะคะว่ามีใช่
ใช่เขารู้ว่า
บางคนเขาไม่รู้จริงๆเนาะ
ใช่อย่างการดูแลรถอย่างเงี้ย
ใช่
เจ้าของรถบางคนนะน้องแหม่มที่เป็นผู้หญิงอะสมมตินะ
ค่ะ
พี่ๆที่เขาเป็นผู้หญิงเขาไม่รู้นะว่าน้ำมันเครื่องมันดูตรงไหนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าว่าแต่ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเลยน้องแหม่มรู้ยังไง
ขับตอนนี้รู้แล้ว ความร้อนขึ้นรถพังไปรอบนึง
<laughs> นะครับพี่ๆอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ย ไอ้แค่นี้ไม่รู้เหรอไม่รู้คือไม่รู้นะครับพี่ๆแม่ผมเนี่ย
ใช่
โอ้เขาอยากเติมน้ำนะน้องแหม่มวันนั้นน่ะรถเขา
เขาทำไม่เป็น
อยากเติมน้ำ
อยากทำเอง
เขาซัดไปเลยพี่ๆน้ำเปล่าเนี่ยเติมไปเลยครับกระปุกน้ำมัน power พัง นู่นต้องไปเสียเงินถ่ายออก1,000
<laughs>
กว่าบาทนะพี่ๆเขาก็บอกว่าเห็นก็ชอบเปิดฝากระโปรงแล้วก็เติมน้ำกันเขาก็เปิดดูมันพร่องไปหน่อยครับว่าล่อซะเลย
ใช่
มันจริงๆนะครับ <laughs> ไม่เรื่องจริงนะน้องแหม่มเนี่ยถามดูได้นะครับนี่เรื่องจริงเลยนะครับ
ใช่ใช่ มันเป็นความรู้จริงนะทุกวันนี้หนูขับรถก็3 วันดูทีแล้วอะ
เพราะว่าเนี่ยน้องแหม่มเริ่มดูบ่อยมันจะชินนะครับพี่ๆที่ผมเคยแนะนำไปดูบ่อยมันจะเป็นนิสัยแล้ว
ใช่เริ่มดูบ่อยเพราะมันใช่ ใช่ค่ะเป็นนิสัยเช้ามาต้องดูก่อนแล้วก่อนขับ
ถ้า แล้วเราทำแบบนี้ไปตลอด
มันก็จะดูแลมันก็ยืดอายุการใช้งานของรถเราได้ด้วย
ถ้าเกิด ถ้ามันเกิดปัญหาตอนเช้าตอนที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องเรายังไม่ไปไหนเราสบาย
ก็ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ
ซ่อมได้
ใช่อันนี้พูดถึงกรณีรถบรรทุกก็เหมือนกันนะคะการดูแลรักษาเหมือนกันเลย
อะไร ใช่อะ ใช่เลยอะไรก็ทำได้ครับพี่ๆมันง่ายหมดครับรถยังไม่ได้วิ่ง
ใช่
ยังไม่ได้ติดเครื่องความเสียหายยังไม่เกิดนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เป็นไรเลยนะแต่ถ้าพี่ๆไม่ดูนะแล้วไปพังกลางทางเนี่ยเอาเถอะครับเสียทุกอย่าง
ใช่
หนึ่งเลยหงุดหงิดเลยครับพี่ๆไปพังเลนกลางบางทีโอ้โห
มีลูกค้าถามแล้ว ใช่ซื้อรถไปเนี่ยขับไปเครื่องจะพังไหมถ้าพี่หมั่นดูอย่างที่พวกหนูบอกมันไม่พังหรอกค่ะ
ใช่ครับเพราะรถเนี่ยอย่างที่เคยเรียนไปในคลิปก่อนๆนี้นะ
เนาะ มันไม่พังง่ายๆใช่
มันเป็นเครื่องจักรนะครับพี่ๆมันมีหน้าที่ดูดอัดระเบิดคายนะครับทุกอย่างถ้ามันครบวัฏจักรของมันนะครับมีน้ำมัน มีไฟ มีอากาศ มันจำเป็นต้องจุดระเบิดเท่านั้นนะครับมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะพี่ๆนะมันจำเป็นต้องจุดระเบิดของมันนะ แล้วมันไม่มีอ่อนแรงด้วยนะมันไม่เหมือนคนไม่เหมือนสัตว์นะเหมือนคนเนี่ยวิ่งวิ่งไปเหนื่อยโอ้ไม่วิ่งแล้ว
ล้ม
เหนื่อยอ่ะขี้เกียจแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> นั่ง
ไม่มีนะพี่ๆนะเครื่องยนต์นะ ถ้ามันวิ่งได้มันวิ่งของมันอย่างเดียวอ่ะจนกว่ามันจะถ้าไม่ผิดระบบนะน้ำมันเครื่องน้ำไม่แห้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะวิ่งจนมันหมดแรงจนมันหลวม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 จนไม่มีแรงอัด
ค่ะ
นั่นแหละคือมันก็ต้อง
มันถึงจะพัง
แมนเทนแนนซ์มัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตามระบบตามที่ผมบอกเนี่ยไม่ผิดพลาดเนี่ยไม่พังแน่นอนผมรับประกัน
ค่ะ
รถวิ่งได้วิ่งช้าวิ่งเร็วนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับอ้าวน้องแหม่มพอเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปดูคลิป
โอเค เดี๋ยวจะมาท้ายๆคลิปนี่
มีอยู่
อันนี้เริ่มมีสาระขึ้นมาหน่อย พอดีว่าคลิปเนี้ยค่ะ
เออ
เรามีผู้ติดตามครบน่าจะหมื่นกว่าๆแล้ว
เออ
แต่ว่าเราเอาหมื่นเป็นหลัก ก็คือ10,000ก็คือ10ตัว20,000คือ20ตัว แล้วก็30,000คือ30ตัว อันนี้คือเราแจกไปเรื่อยจนครบแสน sub นะคะ ก็จะเป็น 100ตัว
จะถึงเหรอน้องแหม่ม
ถึงค่ะ ถึงอยู่แล้ว อันนี้รอบนี้หนูทำเป็นไซส์ผู้ชายมาก่อนนะคะ ส่วนมากลูกค้าเป็นผู้ชายเป็นเข็บสีขาวนะคะ แต่ว่าปักเหมือนกัน แบบนี้จะผ้าจะบางกว่านิดนึง แต่ว่าราคาเท่ากัน ถ้าแบบนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ ผ้าจะหนากว่า เหมือนกันค่ะ ปักเหมือนกันเลย ก็คลิป จะมาทำแจก ลูกค้านะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะแล้วก็
ถ้าแจกพี่ๆเขาบอกเริ่มเข้าหูแล้ว
<laughs> ก็จะมาแจกสำหรับ 10 คนแรกที่คอมเมนต์ค่ะ ใครคอมเมนต์ 10 คนแรกแล้วก็ทิ้ง ID Line ไว้นะคะ หนูจะเป็นคนที่ตามไป add ไลน์แล้วก็ขอที่อยู่กับพี่อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยววันที่หนู add ไลน์ไปเดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าพี่จะได้หรือเปล่า
เสื้อฟรีนะครับพี่ค่าส่ง500 บาทนะครับค่าส่ง
อันนี้ต้นทุนเสื้อที่ทำมาตกตัวหนึ่งเกือบ500ค่ะค่าส่งอีกประมาณ60กว่าบาทก็ตีไป500กว่าบาทแหละ
เสื้อฟรีเสื้อเราแจกฟรี
เสื้อฟรีแต่ค่าส่ง500
<laughs>
ล้อเล่นค่ะแจกฟรีเลยทั้งค่าส่ง
นะครับ
แล้วก็ค่าเสื้อค่ะ
ผมส่งให้ฟรีเลยพี่ๆเดี๋ยวผมส่ง EMS ไปให้นะครับฟรีเลย
ค่ะ
พี่ๆท่านใด อยากได้นะครับเอาไปใส่
วันนี้เราทำคลิปวันอาทิตย์
ถ้าใส่แล้วมาดูรถผมเนี่ยผมลดให้เลยตัวละ10,000ผมลดให้เลย 10,000 พี่ใส่เสื้อตัวนี้มาหาผมมาดูรถผมลดให้เลย 10,000
อันนี้พูดจริงนะคะ ใส่เสื้อ แล้วมาดูรถลดไปเลยตัวละ10,000
ผมลดให้เลย10,000
แต่ไม่ใช่ว่า
เฮ้ยไม่ใช่ใส่มา10 คนมาลดเป็นแสน
ไม่ใช่นะคะต้องดูตำหนิไว้ด้วยพอดีว่าหนูดูยี่ห้อเสื้อไว้นะไม่ใช่ว่าเอาไปปักเลียนแบบไม่ได้นะ
<laughs> พี่ๆเนี่ยนะอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะหาว่าเสื้อเราเนี่ยไม่ limited นะแต่มาขอคุณหมีใส่หน้าเต็นท์ไม่ได้นะพี่ๆนะ <laughs> คุณหมีใส่ทุกวันนะ
โอเค
พี่ๆได้เสื้อไปและพี่ๆมาซื้อรถผมพี่ใส่เสื้อมาผมให้10,000เลย
ลดเลยค่ะตัวละ 10,000
ผมลด 10,000เลยไม่ต้องคุยเห็นเสื้อปุ๊บ10,000ก่อนเลยนะครับราคาเดี๋ยวมาคุยอีกทีแต่เห็นเสื้อไป10,000ก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าเสื้อผมไม่ขลังไม่ขลัง
วันนี้ เราอัดคลิปวันอาทิตย์นะคะอาทิตย์ที่6ลงคลิปก็ประมาณวันจันทร์ที่7เดี๋ยวประมาณวันเช้าวันอังคารนะคะเช้าวันอังคารที่8หนูจะไปไล่ดูแล้วก็จะแจก
ใช่ใช่ ตามความขยันของน้องแหม่มครับ
ไม่เขาลงตอนไหนหนูก็ไปดูตอนนั้นแหละ 10 คนใช่แต่ว่า
โอเคโอเค
ต้องมีคนคอมเมนต์เป็นร้อยแน่นอน
จริงเหรอน้องแหม่ม
หนูคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่มีนะ ไม่เคยถึง100 ครับพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูให้หน้ามาเข้าไปคอมเมนต์
แต่พี่ๆชมเยอะนะครับพี่ๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับด่าได้นะครับแต่อย่าแรงครับพี่ๆถ้าด่าแรงผมคิดมากครับพี่ด่าได้ครับอย่าแรงครับ
ได้ อย่าแรง ด่าได้แต่อย่าแรงก็เนี่ยค่ะมีทั้งหมด10ตัวนะคะ โอเค
ดีถ้าจะให้ดีก็ว่าคุณหมีว่าน้องแหม่มอะไรเงี้ยพี่ๆเพราะผมเป็นคนตัดคลิปไงผมชอบเข้าไปดู
ว่าหนูได้แต่ว่าถ้ามาเจอหน้าหนูด่าหนูต่อหน้าด้วยน้ำจะได้รู้ว่าใคร
<laughs> นะครับ
ไม่ มีเจอ10คนก็ชมหมด
ครับก็เนี่ยครับเสื้อผมส่งให้ฟรี
โอเคค่ะ
นะครับ 20 ตัว
10ตัวค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มันถ้าจำไม่ผิดมันหมื่นเกือบ13,000แล้วน้องแหม่ม
ใช่เดี๋ยวก็เหลืออีก 7,000 มาแจกอีก 20ตัว
เดี๋ยวครบ 7,000 เดี๋ยว 7,000 ผมแจก20 ตัวนะครับ
โอเค
อย่าลืมนะครับพี่ๆเจอผ่าน
แวะ
บางบัวทองนะครับแวะมา ทักทายนะครับดื่มน้ำเย็นๆนะครับ
มากินน้ำก็ได้มาคุยกับพี่หมีก็ได้ค่ะพี่หมี มาคุยกับพี่หมีก็ได้
น้ำเย็นมีกาแฟ
มี
มี
แต่ซื้อกินเอง
เอาจริงเหรอ <laughs> ซื้อเองครับพี่หลังเต็นท์ผมมีขาย <laughs> ไม่ใช่ของผมต้องไปซื้อเขาขายพี่แก้ว50 บาทมั้ง มาเถอะแต่พี่ซื้อรถผมแถมให้ถ้าไปซื้อพี่จ่ายเองนะแต่น้ำฟรีนะครับ ก็ถ้าผ่านไปผ่านมาย่านเนี้ยแวะมาได้นะครับมาหาข้อมูล หา ประสบอะไรเขาเรียกอะไรหาข้อมูลนะ
ใช่ค่ะ
ผมมีข้อมูลให้นะครับในการเลือกซื้อรถห้างรถประกอบเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
จะยังไม่ซื้อตอนนี้หรือว่าอนาคตจะซื้อมา
ใช่ ใช่ใช่
ถามไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับข้อเดียวที่ผมขอนะครับเหมือนเดิมที่ผมพูดมาตลอดนะอย่าถามผมว่ารถเต็นท์นี้ถูกไหมแพงไหมไม่เอานะครับพี่ๆ
ก็คือ อย่าทำ ใช่ มันผิดจรรยาบรรณกัน
ผมก็ให้เกียรติกันนะครับซึ่งบางเต็นท์ผมรู้จักบางเต็นท์ผมไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ยแต่คือเราทำในสายอาชีพเดียวกันนะครับก็ ไม่อยากให้โฟกัส เรื่องราคานะครับพี่ๆผมพูดแบบนี้นะ ทุกวันนี้ รถถูกไม่มีนะครับ รถถูกและดีไม่มีครับลำพังรถสวยเนี่ย ไม่ต้องพี่ซื้อนะครับพวกผมไม่แย่งกันซื้ออยู่แล้ว ซื้อกันแพงๆนะครับราคารถ
ซื้อแรง
เอาว่าเขาเรียกอะไรน้องแม่เอาว่ามีขายไม่มีขายก่อนนะเอาอันนี้ก่อน
ใช่
เอาอันนี้ก่อนนะครับเอามี
ใช่ค่ะ
คือรถทุกเต็นท์ถ้าเป็นเต็นท์ที่ดีนะครับเขาใช้ได้หมดแล้วครับพี่ๆเลือกซื้อได้ตามความพอใจนะครับส่วนมาหาผมเนี่ยมาได้นะครับ รุ่นนี้ดีไหมน้องต้นรุ่นนี้น่าใช้ไหม
ค่ะ
เครื่องตัวนี้ดูแลยากไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยมาเลยผมน้องแหม่มคุณหมีเนี่ยมีคำตอบให้เลยแต่ถ้ามาถามน้องต้นรถเต็นท์นี้แพงไหมตอบไม่ได้นะครับพี่ๆขอโทษด้วยนะครับแม้บางคันผมรู้ว่าเขาซื้อจากตรงไหนแต่ผมก็ไม่ตอบพี่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณนะครับมันเป็น
ใช่
คือผมเป็นพ่อค้าที่แบบเนี้ย เรื่องแบบเนี้ยผมไม่ตอบแต่ทุกเรื่องอะผมตอบได้หมดนะครับรถถูกรถแพงไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องราคานะครับ
ค่ะ
ซื้อถูกกว่าดีใจวันแรกวันเดียวนะครับบางที
ใช่
นะครับดีซื้อใช่ไหมน้องแหม่มที่เราเจอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ซื้อถูกกว่า 20,000 ดีใจวันเดียว
ใช่
แต่ที่เหลือเนี่ยโอ้โห นะครับพี่ๆรถมือสองนะครับอยากให้เลือกที่สภาพนะครับที่การบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็เต็นท์ที่
ค่อนข้างน่าเชื่อถือ
สมมติเขาซื้อสมมติพี่ซื้อรถเขาไปอ่ะแล้วรถมันไม่ถูกต้องอ่ะ เขาสามารถคืนเงินพี่ได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยพี่ซื้อแบบนี้ครับพี่สบายใจพี่ไปซื้อข้างถนนนะผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะพ่อค้าที่ดีก็มี
มันมีเยอะไงในใช่ ในกลุ่มอะไรเราเห็นกันเยอะแบบโดนหลอก
ที่ดีก็มีครับที่ดีก็มีแต่ที่ไม่ดีก็มีนะ
กันเยอะ เยอะเลยแหละ
ผม เนี่ย
ที่แบบว่าหลอกโอนค่ามัดจำอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่เยอะ
นี่ ถามน้องแมมดิผมเคยไปวุ่นวายอยู่เรื่องแบบเนี้ย
ใช่ค่ะในกลุ่มก็มี
กลายเป็นตัวเราต้องกลับมานั่งปวดหัวแทนเพราะฉะนั้นนะครับเลือกดูเลือกซื้อนะครับเอาที่ว่า
ใช่ มันของถูกมากเกินจริงมันไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอก
ใช่ใช่เอาที่ว่า
ใช่
เขาเรียกไงอ่ะเอาที่ว่าพี่ไว้ใจได้แล้วกันนะครับเรื่องการโอนมัดจำอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำไม่ได้นะแต่ผมให้พี่เลือกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ ที่มันเอาที่แบบค่อนข้างน่าเชื่อถือนิดนึง
ที่ผู้ขายน่าเชื่อถือแล้วก็มีประวัติการซื้อการขายมาบ้างนะครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่าบางทีก็ได้ยินลูกค้ามาเราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับบางทีเกิดในกลุ่มผมด้วยนะแต่ มันก็อย่างว่าครับผมไปดูแลทุกคนไม่ได้ครับ ก็รบกวนนะครับเรื่องพวกนี้ก็พี่ๆก็ใช้ดุลพินิจนะน้องแหม่มเนาะ
โอเค ใช่
สุดท้ายนี้ผมก็น่าจะฝากแค่นี้
ฝาก ใช่ค่ะ
นะครับก็มี
ก็เหมือนเดิม
เรื่องคำถามประมาณนี้แล้วก็แจกเสื้ออ่ะ
ใช่ ถ้า รอบหลังถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวเราจะมาถามตอบอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวฝากกดถูกใจเพจรถบรรทุก4 ล้อสวยๆนะคะในช่อง YouTube ค่ะของเราด้วยแล้วก็เพจเติมออโต้คาร์เหมือนเดิมค่ะ
ครับฝากกดถูกใจกดอะไรไว้หน่อยนะพี่ๆนะแล้วก็นิดนึงน้องแหม่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ ถ่ายวันนี้เย็นนี้ตัด
โอเค
คืนนี้น่าจะลงนะครับพี่ๆน่าจะได้ดูในเช้าวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเค ค่ะ
เช้าวันจันทร์ที่7อะไรเดือนอะไรเนี่ยกันยา
กันยาค่ะ
น่าจะเป็นพี่ๆบางคนออกต่างจังหวัดเยอะนะ
เดี๋ยวจะมาไล่ดูให้ค่ะก็ส่งวันที่8ไปรษณีย์เปิดวันที่8พอดี
ก็เป็นวันที่พี่ๆเดินทางกลับนะครับก็พี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางไปก็ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะน้องแหม่มนะ
ค่ะ
แวะมาได้นะครับถ้าผ่านมาบัวทองอย่าลืมนะครับผมน้ำมีผ้าเย็นมีกาแฟมีครับซื้อเอานะครับไม่มี <laughs> ให้นะพี่ๆกาแฟอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเดี๋ยวผมจะตัดไม่ถนัดนะครับ
โอเคค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ